สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NickPissanu เรื่องเล่าบนหลังรถวันนี้ ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิม ผมกำลังจะไปทำงาน และ เอาใส่ถุงมือเดี๋ยวก่อน <laughs> จู่ๆใส่ถุงมือไม่เป็น เกิดอะไรขึ้น นะครับก็โอเควันนี้เป็นวันจันทร์ที่เท่าไหร่วะ13 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2566 ก่อนไปมองหลังให้ดี Let's go วันนี้ผมเข้างานบ่าย 2นะครับตอนนี้เป็นเวลา 13:27 น.เป็นเวลาในรถของผม ซึ่งผมใช้อ้างอิงเป็นเวลาจริงๆในชีวิตเลยนะ ถามว่าทำไมถึงพูดอย่างนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนาฬิกาในรถของผมมันเร็วกว่าเวลาจริง คิดว่าประมาณสัก 2-3 นาทีแต่ว่าไม่เป็นไรผมใช้เวลาในรถเป็นตัวตั้ง เพื่อที่จะให้เรา เผื่อเวลาไว้ แต่ว่าถึงแม้ว่าผมจะรู้อยู่แก่ใจว่านาฬิกาในรถนี่มันเร็วกว่า ยังไงก็ตามผมยังคงยึด เวลาในรถเป็นเวลาจริง อันนี้ลุงทำอะไรนะลุง ลุงหาเงินหาทองหรือเปล่าลุง บรรยากาศไม่ถือว่า แดดหรือร้อนอะไรมากมายขนาดนั้น เรียกได้ว่ากำลังดีนะ มันทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลา ประมาณสักบ่าย 4 โมงโดยประมาณ กับแดดอ่อนๆที่มันไม่น่าจะเป็นแดดบ่าย 2ผมคิดว่าผมชอบแดดประมาณนี้ เบนซ์คันนี้ก็คงจะคิดว่าเอ้ยผมมุดมาทำไม แน่นอน ผมมุดมาเพื่อที่จะไปจอดตรงนั้น แต่จริงๆแล้วผมตรงไปตรงกลางและตัดเข้าหน้าแท็กซี่คันนี้ก็ได้นะ แต่ผมไม่คิดอย่างนั้นนะ ผมลองเลือกอะไรที่ชาวบ้านเขาไม่ทำกันเสมอ เพื่อนๆน่าจะสังเกตเห็นว่าบางทีผมขับรถเนี่ยจุดที่เขา ไม่ไปกัน ผมจะเลือกไป หรือจุดที่ ที่แบบว่ามันดูง่ายๆผมจะไม่ไป นะบางทีผมเลือกไปที่ยากๆและเลือกในจุดที่มันไปได้ช้านะว่าอย่างนั้นนะ นี่แหละการขับรถของผม ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอย่างเช่น กรณีตรงนี้หลายคนเลือกที่จะแซงแท็กซี่ และขึ้นปลื้ดไปข้างหน้าแต่ผมไม่ผมเลือกตามตูด หลายครั้งหลายคราผมขับรถแบบนี้ ผมยังไม่สามารถตอบตัวเองได้เลยว่าทำไมผมถึงทำอย่างนั้นนะ แต่ผมคิดว่าผม ทำไปแล้วมันปลอดภัยดี นะสำหรับผมมันไม่รีบไม่ร้อนอะไร ผมว่าผมชอบบรรยากาศแบบนี้นะโอเครถดูไม่ติดมาก หรือการจราจรมันไม่ได้ดูวุ่นวายอะไรสักเท่าไหร่หนึ่ง แดดไม่แรง นะ มีรถจะออกมาจากซ้ายนะแล้วมีแท็กซี่ตัดมามีรถกระบะมาหนึ่งคัน หมดยังกระบะคันเดียวสวย แท็กซี่จอด นี่แหละฮะส่วนใหญ่เขาจะเลือกไปทางซอกในนะแต่ผมไม่ผมจะวิ่ง ชิด ข้างทางนะข้างทาง ส่วนใหญ่นะ แต่มันแล้วแต่จุดนะครับแล้วแต่จุดนะถ้าจุดนี้ เราขับบ่อยๆเราจะรู้ว่าจุดนี้มัน เราวิ่งจุดเนี้ย <laughs> จุดนี้จุดนั้นจุดโน้นอยู่ มัน ผมอธิบายไม่ถูกนะ เหมือนที่เราขับ ถนนเส้นหนึ่งเราจะรู้ประจำว่าจุดนี้ มันจะปลอดภัยที่สุดสำหรับเรา ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่าจะเป็นรถยนต์ นะ มันบางทีมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพถนนด้วยมันอยู่กับสถานการณ์ มีการทักทายกันด้วยนะ น่ารักน่ารัก ผมจะออกขวานะครับมองหลังขวาด้วย ก่อนจะแซง รถผมถือว่าเสียงดังนะ เสียงดังถามว่ามากไหมมัน ถ้าเอาตามกฎหมายนี่ถือว่าดังมากนะ <laughs> แต่ถ้าหากถามผมว่าผมชอบท่อดังไหม มันแล้วแต่อารมณ์ อารมณ์นี้เราอยากได้ท่อที่ดัง อารมณ์นี้เราไม่ชอบท่อดัง แต่ตอนนี้เราใส่ท่อดังอยู่ นะ เราไม่สามารถที่จะใส่ท่อ2ใบ และเลือกใช้ปรับใช้ได้แบบเฮ้ยอารมณ์ นี้เราอยากจะได้ยินเสียงอย่างนี้ เสียงเบาๆเสียงนุ่มๆเราก็ปรับมันไม่ได้นะมันไม่เหมือนรถซุปเปอร์คาร์ทั้งหลาย รถซุปเปอร์คาร์หลายๆท่าน ไม่รู้ทราบกันหรือเปล่านะครับ รถซุปเปอร์คาร์ใน แบบส่วนใหญ่นะ เขามีระบบการปรับเสียงรถด้วย อย่างเช่นวันนี้ หรือว่าตอนนี้อยากจะได้เสียงนุ่มๆเขาก็ปรับเอา นะอยากจะได้เสียงแผดเสียงลั่นปรับเอาปรับได้ มันเท่มากเลยนะ บุญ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  บุญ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 ระวังนะระวังฟอร์จูเนอร์นะจ๊ะ แต่รู้สึกรถเมล์เขาเอียงมาเยอะนะ นั่นหมายความว่าฝั่งโน้นมีอะไรทำให้เขาเบี่ยงมานั่นไง <laughs> เดาไม่ผิด ปกติรถเมล์จะขับตรงเลน อยู่ในกรอบ อย่างดีอยู่แล้ว มันต้องมีเหตุมันต้องมีเหตุ แค่ผ่อนคันเร่งนิดนึง แตกปุ้งปังปุ้งปังเสียงท่อ เข้ามาเลยแอคคอร์ดเจ้าเปิดไฟเลี้ยวมาเจ้าเข้าได้ อาจจะน่าเบื่อนะสำหรับเรื่องเล่าบนหลังรถจาก ตัวผม <laughs> แต่ ไม่น่าเชื่อว่ามีท่านผู้ชม ที่ยังคงชมและรับฟังผมอยู่ผมขอบคุณมากเลยนะ โอ้รถติดแล้ว มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งฟังจนพิมพ์ความคิดเห็นบอกว่าอั้นฉี่ไม่นานเอ้ยอั้นฉี่นานๆนี่ไม่ดีนะ <laughs> นะขอบคุณมากนะครับที่รับชมของผมนะ รับชมเรื่องราวจากผม ไฟเลี้ยวพี่ยังไงเนี่ย <laughs> แล้วเปิดไฟเลี้ยวสองข้างเขาก็งงดิพี่ ปิดไฟเลี้ยวดีกว่ามั้งงั้นนะ ใช่ไหม เปิดไฟเลี้ยว สองข้างหรือ หลายๆท่านจะเรียกกันว่าไฟฉุกเฉินเนี่ย เปิดวิ่งซีซัวนี่ไม่ใช่เรื่องนะฮะ มันไม่ใช่เรื่องนะ เพราะว่าเพื่อนๆเขาจะงงว่าเอ้ยมีอะไรเป้าวะอะไรแบบเนี้ย ทำไมถึงเปิดไฟฉุกเฉิน ปรากฏว่าขับไปขับมาไม่มีอะไรเปิดเฉยๆไอเราก็งงเหมือนกันนะ เป็นใคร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 เขาก็งงจริงไหมงงตรงไหนรู้ไหม ตรงที่ไม่รู้ว่ามันจะเลี้ยว ตรงไหนเมื่อไหร่ โอ้ ที่นี่ประตูน้ำนะ อย่างที่เห็นว่า สภาพการจราจรมันหนาแน่น มันเป็นเรื่องปกติธรรมดา เหล็กยื่นเหล็กยื่น อะไรวะนี่ทำไมจอดกันไม่มีอะไรนะ <laughs> ฉันก็กลัวด้วยนะเนี่ย ถ้าผมเงียบไปแสดงว่าผมใช้สมาธิใช้สติอยู่ ที่ค่อนข้างจะมาก พี่ดาบเรานี่ว่าใช่ไหม รถแบบนี้ แล้วพี่ดาบผมไปไหน มีใครข้ามไหมยังนะยังนะ Let's go บอกเลยว่า ZX-6R นี่ลากรอบมันเหมือนกันเลย รถตู้2คัน ระยะทางร่วม 7-8 เมตรระยะแซงไม่พอ ตามตูดอย่างเดียว <laughs> อย่างที่เห็นนะที่นี่เป็น ซอย ราชปรารภ 3 มันคับคั่งไปด้วย อินเดียนะอินเดียนี่จากที่เห็นนี่จะเห็นว่า ร้านอาหารอินเดีย ไม่น้อยเลยนะเต็มสองข้างทาง เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ อยากจะสัมผัสรสชาติอาหารอินเดียนี่เรียนเชิญที่นี่ได้ นะและท่านจะเห็นว่า รถบัส รถท่องเที่ยวนี่ เยอะเลยนะ การที่เข้ามาจอดข้างนอกอย่างนี้หมายความว่าด้านในนี่เต็ม ไม่งั้นเขาไม่มาจอดข้างนอกนะ โอเคตอนนี้ผมต้องรอเลี้ยว ขวา ซึ่งรถมันเยอะเลย เราก็ต้องอดใจรอให้เขาไปให้หมดนะ โอ้ยเปิดคันเร่งนิดเดียวเอง <laughs> ผมขับดูที่นี่จนชินแล้วนะ เพียงพอที่จะรู้บรรยากาศนะเพราะฉะนั้น พุ่งพรวดไปผมไม่ได้คิดอะไรบางที ชิบหายอันนี้ต้องคิดละ ตายห่าตายโหง <laughs> งานเข้าไอ้นิกแล้วครับทีนี้ ไหนดูสิ โอ้โห 1 2ตรงนี้ผ่านได้ เดี๋ยวขอดูข้างในก่อนนะ นี่แหละครับ ท่านผู้ชมถ้าจะมา จอดรถที่ใบหยกสกายหรือที่ใบหยกบูติกขอให้ท่านพิจารณาให้ดีผมมีที่หนึ่ง ตรงนั้นเป็นตะไคร่ลื่น แน่นอนว่ามันอันตรายแต่สำหรับผมไม่ใช่ ผมกล้าที่จะจอด นะครับ ดีด้วย ตรงไหนรู้ไหม มันไม่มีใครมาจอดกับเรา <laughs> มันก็ไม่กล้ากันเหมือนกันนะเหรอ เยี่ยมเลย มันแอบตั้งตรงไปหน่อยเนาะ โอเค ไปในเมื่อเห็นช่องว่างแล้วลุยกัน มา เดินต่อ เดินต่อไป จุดหมายเราอยู่ข้างใน ยอดเยี่ยม อย่างที่ผมบอกนะครับผมมักจะทำในสิ่งที่เขาไม่กล้าทำกัน นี่ไง บอกตามตรงนะว่ามันเสี่ยงสำหรับผม เราต้องไม่ลืมนะว่ายางของเราเนี่ย มันเสื่อมแล้ว เพราะฉะนั้น เราจะต้องทำด้วยความระมัดระวัง เราต้องเหยียบให้เต็มเท้า และค่อยๆค่อยๆเข็น เหยียบให้เต็มเท้า อย่าเอียงเท้าอย่าอะไรสักอย่างรถตั้งให้ตรง รถอย่าเอียงเลย ตั้งให้ตรง ให้น้ำหนักของรถมันกดลงไปที่ พื้นตรงๆอย่าให้มีแรงเอียงเอียงซ้ายเอียงขวาอย่างนี้ ไม่ได้ อันตรายอันตรายอันตรายมากๆ ถามว่ามันจะล้มง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ มันไม่ได้ขนาดนั้นครับ แต่ มันเป็นการลด โอกาสที่จะล้ม โอเค เอายังไงล่ะทีนี้ลืม <laughs> นี่ ผมต้องเอาผ้ามาคลุมนะ สังเกตว่า ผ้าผืนนี้อยู่กับผมมานานมาก แน่นอนมันเป็นผ้า ห่ม เป็นผ้า ของโรงแรมนี่แหละนะ มันเป็นผ้าที่ มันเก่ามันขาดมันโละแล้วเขาไม่ใช้นะผมเลยขอมา เพื่อมาคุมรถนี่แหละครับนี่อย่างที่เห็นเลย โอเคเดี๋ยวค่อยคุมดีกว่า ถ่ายรีวิวที่จอดรถใบหยกดีกว่า <laughs> นะไม่ได้ประจานโรงแรมตัวเองหรอกแต่มันคือความจริง
อยากจะให้รับรู้ไว้ โอเคไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ